สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNKChannel นะคะวันนี้พี่นุ้ยก็มาที่ตำแซ่บเมืองเลยนะคะวันนี้เราก็จะมากินส้มตำกันไม่รู้ว่าแม่ค้าเขาจะตำอะไรให้เรากินนะคะวันนี้พี่นุ้ยสั่งมั่วเลยแล้วแต่แม่ค้าเขาจะจัดอะไรมาให้เรากินนะแต่ก่อนอื่นนะคะก็อย่าลืมไปช่วยติดตามให้กับช่องของแม่ค้าด้วยนะคะ MChannel นะคะก็เพิ่งจะมีคลิปไม่เท่าไหร่นะคะตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำใหม่แล้วนะยังไงก็ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับน้องเขาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะว่าน้องเขาทำอะไรให้เรากินนะคะวันนี้เมนูแนะนำของทางร้านด้วยนะคะนี่เลยเมนูแนะนำของเขานะคะก็จะประมาณนี้เนี่ยคะวันนี้นะน้องเอ็มเขาก็นี่เลยตำซั่วให้พี่นุ้ยกินเลยนะคะพี่นุ้ยแบบอยากกินอะอยากกินมานานแล้วนะคะพอดีน้องของเขาหมดทุกวันเลยอะวันนี้ก็เลยได้กินแบบตำซั่วสมใจเลยนะแล้วก็มีข้าวเหนียวนี่นะคะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ใส่กระติบน้อยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนะคะตอนนี้นะพี่นุ้ยกับเอ็มนะคะอย่าลืมไปกดติดตามให้กับน้องเขาด้วยนะในช่อง MChannel นะคะวันนี้เราจะมากินส้มตำกัน
กินกันเลย
คนเยอะมากพี่นุ้ยต้องมาตอนนี้ก็เกือบบ่ายสามอะเกือบบ่ายสามโมงเย็นอะเป็นไงฝีมือตัวเองเป็นไง
อร่อยค่ะ
อ่าอร่อย
<laughs>
อร่อยจริงอะอร่อยมากถ้าไม่อร่อยคงไม่ต้องมาตอนบ่ายสามอะนึกเอานะจะกลับมาเริ่มทำอีกนะคะก็ไม่มีอะไรมากตำส้มตำทุกวันเดี๋ยวมาดูนะว่าต่อต่อไปอะน้องเขาจะลงส้มตำแล้วมาดูว่าน้องเขาจะตำอะไรในแต่ละวันนะคะแต่บอกว่าอร่อยมากแบบกลางวันต้องโทรมาจองคิวอะ
วันนี้ก็เพิ่งจะว่างนะพี่
ใช่พี่นุ้ยต้องทักมาถามก่อนว่าว่างหรือยังพอน้องบอกว่างปุ๊บพี่นุ้ยก็มาเลยข้าวเหนียวเขานิ่มมากนะข้าวเหนียว
เอ็มนั่งเอง
นึ่งเองที่ไหนเอามาจากที่เลยเลย
ซื้อ ที่เลยหมดแล้วพี่
อ๋อ
ก็เลยซื้อที่ร้านเพราะว่าตอนนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวนิ่มอร่อยด้วยนะคะ ร้านของน้องเอ็มอ่ะ จะเป็นแบบว่า ยูทูบเบอร์มากินหลายคนแล้วนะ ล่าสุดก็เป็น พี่วานเทลทูบ แต่ว่าพี่วานไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพี่วานไม่ได้ถ่ายนะคะ มากินแต่ไม่ได้ถ่าย
แล้วก็
ไม้เมสวนก็มาแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม ไม้เมสวนหนีออกจากป่ามากินส้มตำในเมืองอะคิดเอาเหอะ นี่นะคะ ถ้าคนไหนนะชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel แล้วก็ช่องของ น้อง เอ็ม ด้วยนะคะ MChannel นั่นเอง ก็ไปกดกระดิ่งกดติดตามเขาไว้นะคะ ว่าเขาวันนี้เขาจะลงส้มตำในเมนูแบบไหนนะคะ เขาตำแบบ ไม่เหมือนที่กำแพงที่เคยตำนะ เขามีตำเมืองเลยอะไรของเขาเยอะแยะมากเลยอะเดี๋ยวเราต้องไปดูนะว่าน้องเขาจะลงแบบไหนนะคะ ก็คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่นะคะอยากจะบอกว่า ใส่พริกสี่เม็ดเอง เผ็ดมาก โอ้โห แล้วตอนที่ในคลิปพี่นุนะ ใส่ต้องห้าสิบเม็ดอะ จะขนาดไหนนะคะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over.